รีโวรถบ้านยีราฟซิ่งยกสูงนะไว้เขาให้เขาหน้าเขาสวนพี่น้องนะเอาตัวเตี้ยนะเขาเรียกว่ามันต่ำขั้วหน้าบ่
ทำนะเนาะ
ขามขั้วหน้าบ่ได้ มันขามขั้วหน้าบ่ได้
ได้บ่ได้บ่ได้
นะเวลาเขาให้เขาหน้าเขาสวนพี่น้องต้องเอาสูงสูงจังหน่อยนะไปครับนะโปรโมชั่นพิเศษมื้อนี้ออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทและที่สำคัญนะออกก่อนผ่อนทีหลังโปรโมชั่นนะสงกรานต์นี่นะเอาไปเลยขับฟรีไปเลย
คนที่หลัง หกเดือน
โอ้โห ขับฟรีหกเดือน
ใช่แล้วค่ะ
ดาวศูนย์บาทครับพี่น้อง
แมน
นะไปสวัสดีครับไอ้เสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องนุ้ยพญาแลออโต้เฮาค่ะ
โอเคนะมาพ่อครับไอ้เสมกับน้องนุ้ยนะมันต้องมีของดีของสวยรถดีรถทำมาหากินมาฝาก เอฟ ซี อีกแล้วมันวะ
แมน
<laughs> อ้าวจัดไปน้องนุ้ยพ่อรถรุ่นนี้ยังครับผม
ได้เลยค่ะ โตโยต้ารีโว่ พีเรนเนอร์ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก
โอ้โหโคตรหล่อ
รอ
รถบ้านยกสูงนะยีราฟซิ่งยกสูง
แม่แล้ว
นะเตี้ยๆมันขามขั้วหน้าบ่ได้
ใช่ค่ะ
เขาให้เขาหน้าเขาสวนบ่ได้
บอได้
ทุกหนักก็บ่ได้
บอได้
จัดไปครับพี่น้องฟรีดาวขับฟรีหกเดือนครับผม
มาเลย แมน
ค่างวดเพียงแค่ แปดพัน บาทโอ้โหออกใหม่
ก็เลย
ออกใหม่ป้ายแดงผ่อนหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
วันนี้ให้ขับฟรีหกเดือนค่างวดเพียงแค่ แปดพัน
เก้าร้อยบาท
โอ้โห ไปของแต่งครับนะชุดแต่งโอ้โห
โอ้ย งามไหล
นะสเกิร์ตหน้าตัวนี้เป็นเหมือนตัวโลโก้เลยเว้ยนะและที่สำคัญล้อใบพัด ล้อใบพัดตะเข็บแดงอันนี้ได้เสียเงินไหมน้องนุ้ย
แมน ไม่เสียสักบาท
นะมาที่นี่พญาแลออโต้เฮา
แมน แมน
ล้อแม็กก็จัดให้นะทุกอย่างจัดให้นะ
ใช่
กำเงินมานี่ศูนย์บาท
ศูนย์บาท
เออไม่ต้องพกตังค์มา
บอยายพกตังมา พกพกได้ใจมากับบัตรประชาชนด้วยอย่าลืม
เออแม่ละ ไปนะเบื้องในด้วยยกสูง
ค่ะ
นะนี่นะผู้ใดอ้วนๆหุ่นทุ่มๆสูงๆหน่อยก็ขับตัวสูงเด้อ
แมนแมนแมนโอ้งามไหลงามไหล
นะ นี่ก็โดนขึ้น เบื้องใน โอ้เกียร์หก speed นี่ นะตัวนี้เกียร์หก speed นะ
ใช่ใช่
นะพวงมาลัย multifunction เกียร์หก speed หน้าจงหน้าจอจากศูนย์โตโยต้าครับครบโหมด Eco Power Mode ครับแรงแล้วก็ speed เลือกไม้หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะกระจกไฟฟ้า central lock กุญแจรีโมทครับพี่น้องนะรีโวคันนี้จัดได้เต็ม ขายถูกเพียงแค่ห้าแสนนะรถคันนี้จัดได้หกแสนครับพี่น้องนะเดี๋ยวชิงห้อง <laughs> นะเพราะว่าเราขายไม่แพงขายถูก
ขายถูก
สำหรับลูกค้าเกษตรกรพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างนะเกี่ยวหญ้าให้งัว
แมน ใช่ แมน
เผาทาน
ใช่
มูนี่ศูนย์บาทวะ
ศูนย์บาท
<laughs> มีใจก็มาศูนย์บาทจบที่น้องนุ้ยพญาแลออโต้เฮา
แม่แล้ว
จำชื่อนี้ไว้ให้ดี
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะเดินมันครับไม่ต้องไม่ดัก นะสวยงามครับเปิดแคปได้แคบหน่อยนึงเพราะมันติดกกเสาไฟฟ้า
<laughs>
นะไปดูรอบคันเลยครับ
ค่ะ
รถคันนี้เป็นรถบ้านครับพี่น้องนะเป็นแม็กซิ่งยกสูงพร้อมผู้ใดไอ้บ่มักแม็กซิ่งผู้เฒ่าผู้แก่อยู่โอ้ไอ้เสมขอเป็นอายุห้าสิบหกสิบแล้วเจ้าจัดได้แม็กซิ่งให้คอยได้เอาล้อเดิมๆเดี๋ยวเสียมเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้บ่ต้องน้อยเปลี่ยนเลยวะ
ใช่ แน่นอน เปลี่ยนฟรี
โอ้โหไม่เสียตังค์
บ่เสีย
อยากได้อย่างเขามาพูดมาคุยกันที่โชว์รูม
ได้เลยใช่
นะโทรเข้ามาเกียงกลางผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดนะ
แมน ใช่
อยากได้แบบสั้นอยากได้แบบซี่นะหรือว่าสายซิ่งไอ้โลเกียเนี่ยเอาเดี๋ยวจัดให้สู
นี่
ไอ้ไอ้ไอ้ที่นี่มันขัดศรัทธาลูกค้าไม่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ไม่ได้ที่เนี่ย
<laughs> ขออะไรจัดให้ได้หมด
จัดให้ขอมาแล้วจัดให้
โอ้ โอ้โห ตังไม่ต้องเสียครับพี่น้อง
ใช่แล้วค่ะ
ออกให้มันจบที่นี่ที่เดียว
ใช่
นะบ่แม่นว่าอ่าไอ้ออกไปแล้วไปโรเตียไปเสียเงินเฮ็ดอีก
แมนโอ้ยอย่าเสียอย่าเสีย
นะ เออไอ้เอาไปแล้วไปเปลี่ยนล้อเดิมออกไปแล้วมันเสียเงินก่อนที่ออกบอกน้องนุ้ยบอกไอ้เสมจะได้เฮ็ดให้ก่อนออกเก็บเงินเอาไปทำมาหากินอย่างเดียวพี่น้อง
แมนค่ะ แมน ใช่ค่ะอยากได้แบบไหนบอกน้องนุ้ยจัดให
นะ จบ้ที่พญาแลออโต้เฮาครับ
แมน
เอาโอเคมา เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมเบิดครับแล้วก็กระบุงกระบะไรเนอร์นะเลือดอันนึงก็จอดคาถนนขี่ฟุ้งขี่ฟุ้นแต่รถสวยคุณภาพเกรดพรีเมียมแน่นอน
ใช่
สังเกตที่กระบะไลเนอร์ครับบ่มีเคยต่อคอกต่อแซงบ่เคยติดเพลาลอยส่วนมันรถยกสูงติดเพลาลอยก็ชิบหายแล้วมั้ง <laughs> บ่ต้องโทรมาถามน้องนุ้ยรถกระบะแคปรถบ้านมันเคยติดเพลาลอยมาไหม
โอ้ไม่เคย
<laughs> น้องนุ้ยรถมันเคยชนหนักมาไหม
จ๋า ไม่เคย
โอ้โหสบายใจได้ครับรถทุกคันครับรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขกระซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมรับประกันตัวเครื่องรถเดิมเลขคัสซีเลขบอดี้เลขสำเนาเลขเครื่องตรงตามสำเนาตั้งแต่ออกมือจากศูนย์
แมน แมน ใช่แล้ว ค่ะ
ตรงตามสำเนาตั้งแต่ออกจากศูนย์โตโยต้าออกจากขนส่งตรวจเช็คได้
แมน แมน ที่ศูนย์โตโยต้า
ลาแล้วก็
ทั่วประเทศ
และก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องของเหลวนี่เข้าศูนย์ไหม
แมน เข้าศูนย์
โอ้โห
ฟรีนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เอา เอาเอาจากเอา service จากศูนย์ไปเลย
แมน service จากศูนย์
โอ้โห
หาที่ไหนไม่ได้
ไม่จองไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้ย
<laughs> แล้วถ้า เอฟ ซี จองนี่น้องนุ้ยไปส่งเองไหม
ส่งเองค่ะถึงหน้าบ้านเลย
<laughs> ค่าส่งก็ฟรีนะแต่ถ้าไปก็เลี้ยงข้าวด้วยกันแล้วกันนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเห็นน้องนุ้ยที่ไหนก็ฝากดูแลแล้วก็เลี้ยงข้าวน้องนุ้ยด้วย
ค่ะ
<laughs> เอาโอเคมาพี่น้องนะเดิมหมดครับ ประตูประตูครับหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะคู่มือบอกแม่แรงยางอะไรมีครบหมดครับนะไม่ต้องห่วงครับนะคันโบมี่ก่อนออกก็จะใส่ให้นะเพราะว่าที่พญาแลออโต้เฮาหรือว่าไอ้เสียมหรือว่าน้องนุ้ยนะค่อนข้างที่จะให้ความอ่าไอ้สบายใจและลูกค้า
ใช่แล้ว
นะทุกอย่างจะต้องครบหมดโมเมนต์ว่าออกไปไอ้ยางอะไรบ่มี อ้าวเวลาอย่างหัวเฮงเดี๋ยวไปนี่
เอา
ไอ้คู่มึงคู่มือบ่มี
มี
นะเพราะว่าการซื้อรถของเขาพี่น้องนะอ่าออกรถไปใส่งานไอ้เสียก็อยากออกไปแล้วก็เอาไปทำมาหากิน
ใช่ค่ะ ใช
โมเมน่ต์ออกไปแล้วไปนอนอูไปซ่อม
แมนค่ะแมน
อันนั้น ออกไปแล้วเสียเงินอย่าไปออกนะออกไปแล้วได้เสียพ่อมอะไรเสียบ่ขายให้พี่น้อง
แมนใช่ แมนค่ะ
ออกไปมิจะว่าเอ้ย
เอาอีกแน่อ่ะ
เออเอาอีกสองคันแน่มูสิเอาเนี่ยคือออกง่ายที่ก็ศูนย์บาทได้
แมน เออ
ส่วนที่ได้ผ่อนคือขับฟรีตั้งหกเดือนพุ่นนะก็มีในสั้นครับไปเสียมขายรถหรือว่านุ่นขายรถก็จะมี เอฟซี
ใช่ค่ะ
ในสั้นครับ
แมน
นะเพราะว่าออกไปนะเขาขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นะพอพี่น้องสบายใจได้
ค่ะ
นะโอเคนะเดินมันครับไปดงไปดักโอ้โห เป็นจุดเป็นจุดเป็นเม็ดแบบนี้สวยกิ๊บแบบนี้ รออะไรอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ้งของเครื่องพี่น้อง
แอร์เย็นมาค่ะแอร์เย็นมาพี่เสม
เจี๊ยบ
อุ้ย
ขนลุกเลย
พี่มา มามามาดูห้องเครื่องกันเลย
นะเบอร์ของเครื่องครับพี่น้อง นะเครื่องเดิมๆครับสวยงามเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ระบบปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส นะไอเสียมอยากจะให้เบิ้งครับนะรถซึ่งเป็นรถบ้านแท้การันตีครับอยากให้เบิ้งความเดิมของรถครับพี่น้องสังเกตที่มือไอเสียมนะครับ นี่คือรถบ้านแท้หัวน็อตไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะซูมที่ดูที่ อ่าพวกนี้เห็นไหมอันนี้คือเครื่องที่ผ่านการใช้งานมาน้อยสังเกตพวกเครื่องพวกนี้สนุงสนิมไม่มีนะ หม้อพวกนี้หม้อพวกนี้ขาวจั่วเลย
อืม
แต่ถ้ารถที่ผ่านเครื่องที่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะหม้อมันก็จะดำ
จะเป็น อ๋อใช่น็อตจะเป็นสนิมอ่า
เออหม้อ เออ คนก็เหมือนกันถ้าผ่านการใช้งานมาเยอะมันก็จะเล่ๆหน่อย
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าผ่านการมาใช้งานน้อยมันก็จะขาวชมพูโอเคแล้ว
สวย
เอาละฝั่งนี้ครับพี่น้อง นะเม็ดองเม็ดอาร์ค สวยเดิมทุกจุดครับ นะทุกจุดครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะ
อ่ะ แผ่น
นะอันนี้คือหัวใจหลักของโตโยต้าครับนะคือขายถูกต้องตามกฎหมายต้องมีแผ่นเพจจัดไฟแนนซ์ได้ถ้ามีแผ่นเพจ
น็อต ใช่
ห้ามซื้อขายนะแล้วก็คันหน้าครับพี่น้องรถโตโยต้าทุกคันนะ แอล อาร์ ตัว L อยู่ครบนะอันนี้คือรถไม่ชน
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะ R อยู่ครบนะ อ่าลุงก็อยู่ครับลุงนี่แปดปีแล้ว
ล่ะ
ลุง <laughs> ลุงแปดปีแล้วไม่ไปเลย
ไปเลย
<laughs> โอเครถสวยนะ
ค่ะสวย
นะมานะเดี๋ยวเสียงปิดฝาโปงอ่าไม่ต้องปิดเอาไว้เนี่ย
ได้ แมน
นะที่เสียน้องนุ้ยมารีวิวสภาพรอบคันให้
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้พ่อพี่น้องนะได้เลือกซื้อได้ตัดสินใจง่ายๆเพราะเขาขายออนไลน์เป็นหลักครับพี่น้อง
แมน ใช่ค่ะ
นะการซื้อรถผ่านออนไลน์นะไม่ใช่เรื่องยากครับดูกับไอเสียมดูกับ
น้องนุ้ยได้ใช่
น้องนุ้ย นะพาเบิ้งรายละเอียดชัดเจนทุกขั้น
ค่ะ
นะเพราะเขาซื้อขายรถด้วยความซื่อสัตย์จริงใจครับพี่น้อง
แมน
นะเพราะว่าการที่ซื้อจะขายรถสักคันหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเฮานะบางคนนี่เฮ็ดงานโรงงานเข้างานโรงงานเก็บเงินตั้งแต่อายุสิบ
ใช่ ใช่
แปดนะส่วนอายุยี่สิบกว่าที่ไปซื้อรถนะอย่างน้องนุ้ยนี่ก็ทำงานนะสิบปีกว่าจะซื้อรถได้
แมน ใช่
นะเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินใช่ไหม
โอ้ยเก็บแบบนั้นใช่
นะยิ่งลูกค้านะที่ว่าฐานรากหญ้าฐานจนนะเงินแต่ละบาทนะมันเขาเรียกว่าคุณค่าเงินมันต่างกัน
ต่างกันใช่ค่ะ
นะแต่ไอ้เสมนะกับน้องนุ้ยดูแลทุกระดับประทับใจ
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าบางคนทำงานเก็บเงินกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทพี่น้อง
แมน
นะไอ้เสมก็อยากจะส่งมอบรถดีๆรถสวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้อง
ใช่ แมนแล้วแมนจ้ะ
นะแม่นบ่ เออบ่แม่นว่าโอ้อ่าลูกค้าเฮ็ดติดตามเขามาเป็นปีสองปี
แมนค่ะ
นะพอเวลาเอารถไปส่งเอารถยังไปส่งให้เขาก็บ่โห
แมน
นะอันนั้นลูกค้าก็จะเสียความรู้สึกครับพี่น้อง
ใช่
นะด่าโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เสียอีกนะปล่อยแซงเผาพริกเผาเกลือให้น้องนุ้ยอีก
อ๋อจ้ะ
<laughs> นี่ไอ
บ่มีบ่มีบ่มี
เออก็อยากให้พ่อพี่น้องนะสบายใจได้นะเพราะไอ้เสียมค่อนข้างที่จะให้ความสบายใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะว่าซื้อรถไอ้เสียมใส่ความจริงใจพี่น้อง
แมน
นะขายไปแล้วก็เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าการซื้อรถจากท่านไอ้เสียมเน้นเลยคุณภาพ
ใช่คุณภาพ
คุณภาพ นะราคาคุณภาพนะต้องให้ลูกค้าประทับใจ
ใช่
นะออกรถไปให้ลูกค้ามาซื้อให้เอามาซื้อคันที่สองที่สามบ่แม่นออกรถไปมาด่าเฮา
แมน แมนค่ะถูกต้อง
<laughs> มาราคาพิเศษครับรับชมคลิปนี้นะฟังแต่เสียงน้องนุ่นเบ้าไหล
แมน
จะจองเลยราคาบ่ฟังเลย
โอ้ยังไม่ได้ฟังแมนแมนแมนต้องมาดู
ราคาขายถูกๆเพียงแค่
ห้าแสนสามหมื่นแปดพันบาท
โอ้โหและที่สำคัญครับออกรถที่พญาแลออโต้เฮานี้ใช้เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาท
ออกก่อนผ่อนทีหลังครับที่นี่โปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์
ใช่ ตลาด
นะขับฟรีไปเลย
หกเดือน
หนึ่งร้อยแปดสิบวันโอ้โหและก็สิทธิพิเศษครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องสั่งจองผ่านออนไลน์รับโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะจองวันนี้ค่าจัดให้
แปดสิบวัน ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการทำสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปี
ดับบิวสามารถพร้อมกับดูแลดุจญาติมิตรโอ้โหและก็รถก่อนออกเข้าศูนย์ที่ไหน
มิด ศูนย์โตโยต้า
โอ้โห เซอร์วิสรอบคัน
ใช่เลยค่ะ
โอเคแล้วก็ฝากเอฟอ่าตัวนี้ขับฟรีหกเดือน
แมน
ราคาห้าสามแปด
แปดใช่
บทโปรโมชั่นขับฟรีหกเดือนตัวนี้ไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่เท่าไหร่
แปดพันเก้าร้อยบาท
โอเคแปดพันเก้าเด้อ
แมนจ้ะ
นะแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ครับผู้ใดจะซื้อจองครับนะติดต่อทางไหนครับทาง Facebook ครับนะพญาแลออโต้เฮาส์ครับนะเบอร์โทรปักหมุดอยู่บนเทิงเบิงโทรเข้ามาเลยนะ
ใช่ แมน ได้ค่ะ
เบอร์ดึงนุ้ยเบอร์ล้านโทรเข้ามา YouTube Channel ครับปักหมุดอยู่ด้านล่างโทรเข้ามากิ้งกลาง
จ้ะ แมน
นะโทรเข้ามาเลยขอจุงขอจองจัดให้
แมน
นะส่งแค่บัตรประชาชนจองบ่เสียเงินนะเอาแต่ใจมา
ใช่เอาแต่ใจมากับบัตรประชาชนมาด้วยจ้า
โอเค นะโอเคนะฝากกด
ค่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์นะกดแชร์ไปเลยกลุ่มกลุ่ม
กดแชร์
พ่อแม่พี่น้องป้าหน้าอากดแชร์ไป
ไป แมน แมนค่ะ
นะมาตรงนี้นะได้รถแน่นอน ได้รถสวยโปรโมชั่นเด็ดแน่นอน
ได้แน่นอน
ฝากบอกกันต่อกันนะพี่น้อง
ได้เลย
นะโอเครีโวยกบ้านอ่ารถบ้านยีราฟซิ่ง ยกสูง โคตรหล่อฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน ขับฟรีไปเลย
หกเดือน
หกเดือนแก้ว
แล้ว